เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับโฆษกกองทัพบกพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเปิดเผยนะครับว่าผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน ที่เป็นกำลังใจให้ทหารในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่ากองทัพบกขอยืนยันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ทหารทุกนายก็พร้อมจะปฏิบัติภารกิจดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มที่ กรณีทหารที่เสียชีวิตทั้งสี่นายและบาดเจ็บสองนายที่ปัตตานี พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบกบอกนะครับว่านั่นเกิดจากการปฏิบัติภารกิจในการรักษาความปลอดภัยให้กับครูนักเรียนและประชาชน จึงไม่เข้าใจว่าทหารไปทำอะไรให้เดือดร้อน จึงกองทัพบกจึงขอประนามขบวนการเหล่านี้ ในส่วนของศพทหารกล้า ที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเศษๆเมื่อวานนี้ปัตตานี เมื่อวานนี้ ที่สนามบินกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบเอ็ดเป็นประธานในพิธีรับศพสามทหารกล้า ที่เสียชีวิตจากการประทะที่ปัตตานี นั่นคือสิบเอกลือชัยจุนทอง พลทหารเบญจรงค์ศรีแก้วและพลทหารเอกลักษณ์ศรีดอกไม้ มีกองทหารเกียรติยศประกอบด้วยทหารสัญญาบัตรตำรวจสัญญาบัตรและหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องของทหารที่เสียชีวิต มารอร่างมารอรับร่างของสามทหารกล้า ด้วยบรรยากาศที่เศร้าสลด ศพของสามทหารกล้าลำเลียงมาโดยเฮลิคอปเตอร์สองลำมาถึงสนามบินกองทัพภาคที่สี่ กำลังทหารแบกโลงศพที่คลุมด้วยธงชาติมีพระภิกษุและญาติถือรูปถ่าย ธูปเดินนำหน้าหีบศพเคลื่อนขบวนไปขึ้นรถยนต์ อี เอ็ม ซี ที่เตรียมไว้สามคัน จากนั้นแต่ละคันก็แยกย้ายนำศพของสามทหารกล้ากลับไปตามภูมิลำเนาของแต่ละท่าน ศพของสิบเอกลือชัยจุนทองญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแหลมตำบลบ้านแหลมอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ศพของพลทหารเบญจรงค์ศรีแก้วนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุขุมอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช ส่วนศพของพลทหารเอกลักษณ์ศรีดอกไม้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท้ายสำเภาที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณพ่อของพลทหารเอกลักษณ์ศรีดอกไม้ชื่อคุณพ่อจรูญศรีดอกไม้ บอกนะครับว่าตนมีลูกชายแค่คนเดียวก็คือพลเอกลักษณ์ เป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาติใกล้จะครบกำหนดเหลืออีกเพียง สองถึงสาม เดือน แต่กลับมาถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต เมื่อสูญเสียลูกชายคนนี้ไปแล้วกนก็ไม่เหลือใครเพราะมีลูกชายแค่คนเดียว นั่นจึงเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณพ่อจรูญศรีดอกไม้ ป้าของสิบเอกลือชัยจุนทองบอกนะครับว่าสิบเอกลือชัยสูญเสียคุณพ่อเนื่องจากป่วยเป็นมะเร็งเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่วันนี้ ครอบครัวก็ต้องมาเสียสูญเสียสิบเอกลือชัย โดยแม่ของสิบเอกลือชัยซึ่งก็แปลว่าปีที่แล้วเพิ่งจะสูญเสียสามี
ครับ
ปีนี้ก็มาสูญเสียลูกชาย พอรู้ข่าวถึงกับเป็นลมแล้วก็เดินทางมารับศพไม่ได้การปูมบำเหน็จล่ะคุณภาสิทธิ์
พลตรีชาญประดิษฐ์แสงนินผบหมู่ทบสี่หนึ่งนะครับบอกว่าทางการ
ผู้บัญชาการพลมณฑลทหารบกที่สี่สิบเอ็ด
ใช่ครับทางการเนี่ยนะครับจะช่วยเหลือปูนบำเหน็จความดีความชอบเก้าขั้นยศนะครับโดยสิบเอกลือชัยจะเลื่อนขั้นยศเป็นพันตรีพร้อมเงินช่วยเหลืออีกสองล้านบาทครับส่วนพลทหารทั้งสองจะได้เลื่อนชั้นยศเป็นร้อยตรีพร้อมกับเงินช่วยเหลืออีกคนละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทและก็จะมีเงินช่วยเหลืออื่นๆตามมาจากกองทัพด้วยนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะฮะ ไปที่สตูลนะครับเฮลิคอปเตอร์นำร่างของพลทหารพาคินหงมากจากปัตตานีไปที่จังหวัดสตูล
ใช่ครับเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีศาสนาในภูมิลำเนาเดิมนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์นำศพลงจอดที่ลานฮอค่ายสมันตรัฐบุรินทร์ครับรอ ห้าพันสอง ในตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลนะครับมีทหารกองเกียรติยศนะครับมารอรับศพและก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดอุดัยเจริญนะครับในอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเพื่อรอพระราชทานเพลิงศพต่อไปครับ
นี่แหละฮะ